แม่ถามแม่มาทำสวยขา
อะไรคะ
อะไรคะ
น้องWeingPingจะไปไหนลูก
แม่มาทำสวยทานให้นั้นออกไปข้างนอกได้ไหมคะ
ข้างนอกข้างที่ไหนคะ
ที่ที่ที่เล่นผีได้ไหม
ที่เล่นระบายสีใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวตอนฝนตอนนี้ฝนตกอยู่ลูก เดี๋ยวตอนพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งมาแม่จะให้ไปเล่นนะคะ
ค่ะให้เล่นให้เล่นโลเล่น
ค่ะ ให้เล่นโรเล่นด้วย เล่นอะไรอีกคะ
เล่นวาดรูปเล่นทั้งหมดเลย
เล่นวาดรูปเล่นทั้งหมดเลย
เฮ้ยอันนี้อะไรนั่น
อะไรคะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยหรอ
ไม่หรอก
ค่ะ
แม่ขาแม่มาจะหน่วยถ่ายจะออกไปข้างนอกเล่นได้ไหมเล่นนักเต้นแล้วน้องเล่นวาดรูปได้ไหมคะ
เล่นได้ค่ะ แต่ตอนนี้ฝนตกนะคะ
ค่ะ
รอพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งมาเราค่อยออกไปเล่นนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้หนาวมากเลย น้องWeingPingหนาวไหม
ไม่ค่ะ
ค่ะ น้องWeingPing
ไม่จีที่อะไรคะ
ที่เราตัดผมไงคะ น้องWeingPingตัดผมหน้าม้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัดที่ไหนคะ
ที่บ้าน
ที่ห้องอะไรคะ ห้องอะไรคะ
ที่บ้านท่านทุยายค่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ไงลูก ที่ห้องอะไรที่ข้างบนไงคะ ห้องอะไรคะ
ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำค่ะ น้องห้องอะไรนะคะ
ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำและแม่ตัดผมที่ไหนคะ
ที่ไหนห้องน้ำค่ะ
ตัดตรงไหนของน้องคะ และน้องดิ้นไหม เหรอคะ
แล้วอาบน้ำปิ๊บปิ๊บ
Skidamarink dinka dink, skidamarink doo.
แล้วน้ำก็ไม่ได้นี่
I
ไม่ได้อะไรคะ
love
ให้จะอาบน้ำไม่ได้เนี่ย
you. Skidamarink dinka dink, skidamarink doo. I love you.